ความเป็นมาของศาสนาคริสต์ ศาสนาคริสต์นะคะมีต้นกำเนิดในเอเชียตะวันตก หรือว่าประเทศอิสราเอลในปัจจุบันนั่นเองค่ะ และแผ่ขยายไปตามทวีปต่างๆทั่วโลกในเอเชียตะวันออกไกลนั้น คริสตศาสนานะคะได้ถูกนำมาเผยแพร่โดยคณะผู้สอนศาสนา หรือว่ามิชชันนารีที่ติดตามมาพร้อมกับการค้าขาย การล่าอาณานิคมเพื่อเหตุผลบางประการในทางการเมือง และการปกครองในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ ความเป็นมาของศาสนาคริสต์ในประเทศไทย คริสตศาสนานะคะเข้ามาในประเทศไทยตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ สิบหก เริ่มแรกเลยคือ ศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิก การเข้ามาของศาสนาคริสต์นะคะไม่ได้เข้ามาในรูปแบบของเหล่าอาณานิคม แต่เป็นการเข้ามาในรูปแบบของการเผยแพร่ศาสนาแก่คนทั่วๆไป แล้วก็ในรูปแบบของผู้สอนศาสนาให้กับบรรดาชาวต่างชาติ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยนะคะจะเป็นชาวโปรตุเกสที่เข้ามาค้าขาย แล้วก็ตั้งหลักแหล่งอยู่ในกรุงศรีอยุธยาเสียส่วนใหญ่ค่ะ ปรัชญาของศาสนาคริสต์ ศาสนาคริสต์นะคะมีจุดหมายปลายทางที่เป็นความสุขนิรันดร์ก็คือสวรรค์อันเป็นอาณาจักรของพระเจ้า วิธีปฏิบัติที่จะให้บรรลุถึงจุดหมายปลายทางนั่นก็คือการปฏิบัติตามพระบัญญัติให้ครบถ้วน คือรักพระเจ้าอย่างสุดจิตสุดใจและเพื่อนมนุษย์เหมือนรักตัวเอง ชาวคริสต์นะคะเชื่อว่าโลกนี้มีเพียงแค่ครั้งเดียว ตายไปแล้วก็จะไปอยู่บนสวรรค์หรือนรกจนชั่วนิรันดร์
ศาสดาในศาสนาคริสต์
พระเยซูหรือเยซูชาวนาซาเรนเป็นชาวยิวผู้เป็นศาสดาของศาสนาคริสต์ คริสตศาสนิกชนเรียกพระองค์ว่าพระเยซูคริสต์
เพราะถือว่าพระองค์เป็นพระคริสต์ พระผู้ช่วยให้รอด เป็นพระบุตรพระเป็นเจ้า และเป็นพระเจ้าพระบุตร ซึ่งเป็นพระบุคคลหนึ่งในพระตรีเอกภาพ และภาพที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ก็คือ ศาสนสถานในศาสนาคริสต์นั่นเองค่ะ ซึ่งประกอบด้วย มหาวิหาร อาสนวิหาร วัด โบสถ์ ออทารี ออชรี อาราม หอล้างบาป อนุสาวรีย์ตรีเอกภาพ และอนุสาวรีย์พระแม่มารี และสุดท้ายคือโบสถ์แม่ค่ะ
ซึ่งต่อมานะคะจะเป็นสัญลักษณ์ของศาสนาคริสต์ ไม้กางเขน ไม้กางเขนเนี่ยถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของศาสนาคริสต์ เนื่องจากพวกเขานะคะเชื่อกันว่าพระเยซูคริสต์เนี่ยถูกตรึงไว้บนไม้กางเขนจบจนวาระสุดท้ายก่อนขึ้นสวรรค์ แม้บางคนเนี่ยก็จะคัดค้านแนวคิดนี้นะคะ แต่ด้วยความคิดดังกล่าวเนี่ยแหละทำให้ไม้กางเขนเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของการชำระล้างบาปของพระเยซูที่มีต่อผู้ศรัทธาทุกคน ปลา ย้อนไปในยุคคริสตศตวรรษที่ หนึ่งร้อยถึงสามร้อยสิบสาม นะคะ ยุคนั้นเนี่ยเป็นการประกาศตนว่าคริสเตียนเนี่ยถือว่าเป็นความผิดตามกฎหมายร้ายแรง อาจจะโดนจับขังคุก จนถึงโทษประหารได้เลยนะคะ ทำให้คริสเตียนในตอนนั้นนะคะ ต้องมีการใช้รหัสบางอย่างเพื่อแสดงว่าตนเนี่ยอยู่ฝ่ายเดียวกัน แต่ไม่ให้อีกฝ่ายจับได้ ก็คือใช้ปลาเป็นสัญลักษณ์นั่นเองค่ะ นกพิราบก็ถูกนำมาเป็นสัญลักษณ์ในศาสนาคริสต์เช่นเดียวกัน แต่ต้องเป็นนกพิราบสีขาวด้วยนะคะ ความหมายของนกพิราบก็คือ พระวิญญาณอันบริสุทธิ์หรือผู้ที่เชื่อและศรัทธาพระเยซูคริสต์อย่างแท้จริง สาเหตุที่เป็นนกพิราบขาวเนื่องจาก ตอนที่พระองค์ได้รับบัพติศมานั้น วิญญาณของพระองค์เนี่ยมีรูปร่างเหมือนนกพิราบค่ะ
นักบวชของศาสนาคริสต์ บาทหลวงหมายถึงนักบวชในศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกและออร์โธดอกซ์ ส่วนนิกายโปรเตสแตนต์เรียกว่าปุโรหิตค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นบาทหลวงในนิกายโรมันคาทอลิก ในคริสตจักรเนี่ยโรมันคาทอลิกบาทหลวงหมายถึงบุรุษที่ได้รับศีลอนุกรม หรือที่เรียกว่าศีลบวชนั่นเองค่ะ ขั้นที่สองคือบาทหลวงมีหน้าที่โปรดศีลศักดิ์สิทธิ์ ชาวคาทอลิกถือว่าบาทหลวงเป็นตัวแทนของพระเยซูและอัครทูตของพระองค์ค่ะ ต่อมานะคะเป็นบาทหลวงในนิกายออร์โธดอกซ์ บาทหลวงในคริสตจักรอีสเทิร์นออร์โธดอกซ์นะคะมีลักษณะคล้ายกับคริสตจักรโรมันคาทอลิก ก็คือเป็นนักบวชที่ผ่านการรับศีลบวช โดยในขั้นต้นของการบวชเนี่ยต้องเป็นพันธะบริกรก่อนนะคะ และต้องทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยในการประกอบพิธีกรรม เมื่อผ่านการฝึกฝนในลำดับต่อมาแล้วเนี่ย ก็จะได้รับศีลบวชขั้นบาทหลวงได้ แล้วก็มีหน้าที่เป็นผู้ประกอบพิธีกรรม โปรดศีลศักดิ์สิทธิ์ต่างๆค่ะ ต่อมาคือปุโรหิตในนิกายโปรเตสแตนต์ ในคัมภีร์ไบเบิลฉบับของชาวโปรเตสแตนต์เรียกบาทหลวงว่าปุโรหิต และถือว่าคริสตชนทุกคนเป็นปุโรหิตของพระเจ้าอยู่แล้ว ตามข้อความในพระธรรมหนึ่งเปโตรค่ะ และนิกายสุดท้ายนั่นก็คือ นิกายแองกลิคันค่ะ แม้ว่าคริสตจักรฝ่ายโปรเตสแตนต์ส่วนมากจะมีทัศนะข้างต้น แต่คริสตจักรในแองกลิคันคอมมิวเนียนเนี่ย ก็ถือจารีตคล้ายกับนิกายคาทอลิก ในนิกายนี้จึงมีปุโรหิตที่มีลักษณะอย่างบาทหลวงก็คือ ต้องผ่านการบวชค่ะ
หลักธรรมคำสอน คำสอนของพระเยซูเจ้าจากอุปมา หรือการเล่านิทานเปรียบเทียบในพระคัมภีร์ ภาคพระธรรมใหม่ โดยเฉพาะในพระวรสาร เราจะพบว่านะคะ พระเยซูเจ้าทรงสอนพระธรรมคำสอน หลักคำสอนสำคัญทางศาสนาคริสต์หนึ่งเลยนะคะ หลักความรัก ศาสนาคริสต์เนี่ยสอนให้ทุกคนมีความรัก ดังเช่นที่พระเยซูทรงกล่าวไว้ก่อนสิ้นพระชนม์ว่า ความรักเป็นสิ่งที่มีค่ายิ่งกว่าเงินทองและทรัพย์สมบัติใดๆในโลก จงรักพระเจ้า รักครอบครัว รักเพื่อนบ้าน และรักเพื่อนมนุษย์ แล้วจะได้รับความรักจากโลกใบนี้เป็นสิ่งตอบแทน สอง หลักตรีเอกานุภาพ ตรีเอกานุภาพเนี่ยหมายถึงพระเจ้าองค์เดียวนะคะ แต่ว่ามีสามพระบุคคลได้แก่ พระบิดา พระบุตร และพระจิต ซึ่งอันนี้นะคะจะเป็นหลักธรรมคำสอนตามหลักตรีเอกานุภาพ หนึ่ง พระบิดา หรือพระยะโฮวา คือผู้สร้างโลก และให้กำเนิดแก่ทุกชีวิต สอง พระบุตร หรือพระเยซู คือผู้ที่เกิดมาเพื่อไถ่บาปให้แก่มวลมนุษย์ และ สาม พระจิต หรือวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของพระบิดาและพระบุตรรวมกัน คือวิญญาณอันบริสุทธิ์เพื่อมอบความรักและช่วยให้มนุษย์ทุกคนเนี่ยประพฤติดี ยังไม่หมดเพียงแค่นั้นนะคะ ยังเหลืออีกก็คือหลักบัญญัติสิบประการ หนึ่ง จงนมัสการพระเจ้าแต่เพียงพระองค์เดียว สอง อย่าออกพระนามพระเจ้าโดยไม่มีเหตุผล สาม จงถือวันพระเจ้าเป็นวันศักดิ์สิทธิ์ สี่ จงนับถือบิดามารดา ห้า อย่าฆ่าคน หก อย่าผิดประเวณี เจ็ด อย่าลักทรัพย์ แปด อย่านินทาว่าร้ายผู้อื่น เก้า อย่าคิดมิชอบ และ สิบ อย่ามีความโลภในสิ่งของผู้อื่น
Quay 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 quay, sao mới gặp lần đầu mà đầu mình quay quay. Anh ơi anh à, anh có bùa gì mà lại làm em yêu vậy?
Audio Jungle. Audio Jungle.